สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า234บารมีบอนมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น53ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อ0649310997โทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยออเดอร์สาวสวยๆได้เลยนะครับผมบอลกระถาง 5.5 หน้าสวยๆนะจ๊ะพี่จ๋าเริ่มมาที่ต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ลูกไม้นี่เลยด่างสวยๆครับพี่ขาวชมพูเหลืองเขียวเม็ดแดงแจ่มครับพี่300สวยๆลูกไม้ด่างครับพี่ลูกไม้ด่าง300ต้นนี้ต้นนี้จ้ะและต้นนี้ เจ้าชายครับพี่เจ้าชายกบเจ้าชายกบ จุดเด่นเขาคือเม็ดสีนะพี่พื้นเขียวเม็ดแดงครับพี่เจ้าชายกบ150ครับพี่สวยๆต้นที่1ครับพี่เจ้าชายกบนะครับผมแล้วก็มีด้านในอ่ะนี่เลยสวยๆเจ้าชายกบครับพี่150ต้นที่2ครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดจุดเด่นคือเม็ดสีครับพี่นี่เลยแดงแจ่มแจ๋เลย150ต้นที่2ครับพี่เจ้าชายกบจ้ะต้นนี้ Good Night Good Night ครับพี่หรือแปลว่าฝันดีครับพี่ Good Night นี่เลยหน้าด่างสวยๆจะ300 Good Night ครับพี่300หลอดใหม่มาแล้ว Good Night 300มินเนี่ยนใบอ้วนกลมด่างสวยหน้าแจ่มครับพี่450ครับพี่มินเนี่ยนมินเนี่ยนสวยๆนี่เลยใบอ้วนกลมด่างสวยๆสวยๆโฟกัสใกล้ๆทีครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วมินเนี่ยนครับพี่450สวยๆแล้วก็ ไม้ใหม่มาแรงต้นนี้ครับพี่ชื่อว่าเทพลกนะพี่เทพลกสวยๆเลย450ตับนี้จะมี3ชื่อครับพี่เทพลกฮกซิ่วครับพี่เทพลกเทพฮกเทพซิ่วนะพี่นะอันนี้เป็นเทพลกนะพี่เทพลก450ใบใหม่ครับพี่ฮาร์ปเครื่องฮาร์ปเครื่องสวยๆเทพรกจ้ามาด้านนี้ครับพี่ด้านบนก่อนรัตนรุ่งเรืองครับพี่100 100รัตนรุ่งเรืองครับพี่ร้อยเดียวต้นนี้แล้วก็กิตติมาศนี่แหละครับพี่เขียวขาวสวยๆ100กิตติมาศนี่เลยสวยๆครับพี่ต้นนี้ร้อยเดียวจะร้อยเดียวกิตติมาศเนาะมาด้านนี้ครับพี่ ด้านนี้ด้านนี้นี่เลยลุยน้ำกันมาเลยทีเดียวเชียวอันนี้เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ด่างเม็ดอึ่งนะพี่เนาะ200สวยๆนี่เลยด่างแจ่มๆครับพี่หลากสีหลายสันมากนี่เลยจ้ะลูกไม้ด่าง เม็ดอึ่ง200ต้นนี้แล้วก็มีศิราแผงนี่เลยต้นนี้ครับพี่แจมแจ๋ศิราหุ้มทองศิราหุ้มทองแผงนะพี่ใครชอบแบบด่างโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าแบบนี้ครับพี่150ศิราหุ้มทองแผงบงกฎนางฟ้าเปิดใบใหม่มาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับพี่บงกฎนางฟ้าต้นนี้น้องขอ100ครับพี่100บงกฎนางฟ้าร้อยเดียวแล้วก็ท้องหล่อครับพี่นี่เลยทองหล่อทองหล่อนู่นหลอดใหม่มาแล้วด้วย100ครับพี่ทองหล่อหน้าสวยๆแต่ชื่อหล่อเพราะน้องชื่อว่าทองหล่อครับพี่ทองหล่อร้อยเดียว ต้นนี้โชคร่ำซำพาสเทลครับพี่โชคร่ำซำแผงพาสเทลใบกลมๆนะจ๊ะนี่เลยโชคร่ำซำแผงพาสเทลใบกลมต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ขอ450สวยสุดแจ่มใบกลมๆครับพี่ด่างแบบว่าอย่างนี้เลยนะหลอดใหม่มาแล้ว450โชคร่ำซำแผงพาสเทลใบกลมครับพี่ใบกลมต้นนี้ไวโอเลตเดี๋ยวนะผมจะไปลากก่อนอ่ะต้นนี้จ้ะพี่จ๋านี่ต้นนี้ครับพี่ไวโอเลตด่างสวยสวยจ้าพี่จ๋า450ครับพี่โบบะโบบะนี่เลยครับพี่ด่างเยอะหลอดใหม่มาด่างจะไม่หลุดไวโอเลตครับพี่ สีสวย450และต้นนี้ครับพี่ทองวิเศษไม้ด่างเหลืองเม็ดแดงพื้นเขียวครับพี่ทองวิเศษสวยๆเลย250ครับพี่แจมแจมอาต้นที่1ครับพี่เนาะทองวิเศษทองวิเศษนี่แค่ชื่อก็ใช่แล้ว250ต้นที่1ทองวิเศษต้นนี้ครับพี่นี่เลยแจ่มแจ๋ไม่แพ้กันใบใหม่ล่าสุดครับพี่ทองวิเศษ250ต้นที่2จ้า ดาราครับพี่ดารานพรัตน์ครับพี่อันนี้ปลูกน้องก้อยปลูกรวม2ต้นไว้เลยนะพี่นะมี2ต้นในกระถางครับพี่ดารานพรัตน์100ครับพี่มี2ต้นในกระถางครับพี่ดารา2ต้นคู่100เดียวต้นนี้แล้วก็นี่เลยจ้ะพี่เพชรพลอยภูผาครับพี่เบ้ยด่างสวยๆจัดไปต้นนี้ครับพี่250ต้นที่1ครับพี่เพชรพลอยภูผาเม็ดสีสุดแจ่มครับพี่นี่เลยจุดเด่นครับโอ้ยด่างสวยมากต้นนี้อันนี้ต้นที่1นะพี่นะต้นที่1เพชรพลอยภูผา250ต้นที่1ต้นนี้จ้ะเพชรพลอยภูผาครับพี่250ต้นที่2ต้นที่2หลอดใหม่รับประกันบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับพี่นี่เลยด่างทะลุหลังใบมาเลย250ต้นที่2ครับพี่เพชรพลอยภูผาจ้าและด้านในแม่ฟ้าหลวงต้นนี้ครับพี่หน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบ100ครับพี่100แม่ฟ้าหลวง100เดียวอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่100 100จ้ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่แล้วก็ต้นนี้ เพชรพระนครนะพี่เพชรพระนคร100ด่างแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าครับพี่เพชรพระนคร100เดียวต้นนี้จ้ะ มีด้านในครับพี่เทพพระสุธา เทพพระสุธาครับพี่100 100เทพพระสุธาแล้วก็นพเก้าครับพี่ฟอร์มกอมี2ต้นในกระถางนะครับผมหน้าด่างขาวอมชมพูแบบนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะ100นพเก้าครับพี่2ต้นคู่ในกระถางครับผมแล้วก็อันนี้ทองหล่อเนาะผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งต้นนี้เป็นทองหล่อ100ต้นที่2ก็แล้วกันครับพี่เนาะ100ต้นที่2ทองหล่อครับพี่ทองหล่อด้านนี้ลูกไม้ รายอึ่งครับพี่ฟอร์มใหญ่ไซส์โต300เม็ดขาวชมพูครับพี่นี่เลยหน้าแดงขาวเขียวชมพูสวยมากต้นนี้ครับพี่300ลูกไม้อึ่งครับพี่ใบอ้วนๆกลมๆแบบนี้จ้ะ300ล้นๆจ้า ด่างครับ half half เคิง half เคิงครับพี่ด่าง half เคิงต้นนี้ครับพี่มณีเจ็ดแสงด่างสวย half half ต้นนี้เลยจ้า 5.5 นิ้วครับพี่ยกให้ดูจ้ะมณีเจ็ดแสง250ครับพี่250ด่าง half half แบบนี้ครับพี่นี่เลยต้นนี้ชื่อว่ามณี เจ็ดแสงครับพี่สวยมากสวยมากเรามาแล้ว250ต้นนี้ไซส์ใหญ่กระถาง8นิ้วครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาล ด่างในป้ายนอกครับพี่ไซส์แม่พันธุ์หน้าสวยๆแบบนี้แบบนี้ครับพี่1,500ไซส์ใหญ่หม้อ8ไทม์กระถาง8นิ้วครับพี่ใหญ่ๆล้นๆทรงใบลูกตาลครับพี่ตูดใบแหลมเจี๊ยแบบนี้ครับพี่1,500หน้าสวยจัดครับพี่หมุนให้ดูหมุนให้ดูแน่ปีศาจแดงแผงลูกตาลไซส์ใหญ่กระถาง8นิ้วครับพี่ หม้อ8หม้อ8ด่างในป้ายนอก 1,500 แล้วก็ชายชนอันนี้ครับพี่เขียวตัดแดงครับพี่มี2ต้นนะอีกต้นหนึ่งนี่คือแดงแป๊ดเลย <laughs> แดงทั้งใบแดงยันก้านมี2ต้นในกระถางครับพี่ชายชนฟอร์มกอ2ต้นคู่150ครับพี่นี่เลยมีทั้งแบบว่าเขียวป้ายแดงกับแดงทั้งใบให้เลยกระถางนี้150ชายชนครับพี่ชายชนแล้วก็ต้นนี้ดวงใจพิสุทธิ์ครับพี่ ไม้กัดชมพูครับพี่ตอนโตสวยมากเพื่อตัวอย่างตอนโตให้ดูแล้วกันพี่ตอนโตจะเป็นสวยแบบนี้คือเขาจะกัดแบบใบบางขาวอมชมพูครับพี่ชื่อว่าดวงใจพิสุทธิ์แบ่งต้นนี้ครับพี่300สวยๆไม้ใหม่อยู่นะไม้ใหม่จำนวนยังน้อยครับพี่ไม้ใหม่จำนวนยังน้อยในท้องตลาดจะดวงใจพิสุทธิ์เพราะว่าส่วนมากที่ออกออเดอร์ออกมารุ่นนั้นนะพี่ออกไปคือบินออกไปประเทศจีนหมดเลยเนาะดวงใจพิสุทธิ์อันนี้มีมาแบ่งแล้วจ้ะ300สวยๆครับพี่ต้นนี้กัดชมพูมาแล้ว แล้วก็ต้นนี้ใครไม่ยิ้มครับพี่ใครไม่ยิ้มแต่อมยิ้มหันแนวต้นนี้อมยิ้มไซส์ใหญ่ครับพี่เป็นไม้แยกหน่ออันนี้คือกระถาง4แต่คือเอาไป up กระถาง10นี่ฟูสวยนะถ้าไปยกลงกระถาง10เนาะพี่เนาะอมยิ้มสวยๆต้นนี้ น้องขอ800ครับพี่800อมยิ้มครับพี่ตอนโตสวยมากใครไม่ยิ้มแต่อมยิ้มอันแนวใบใหม่ล่าสุดครับพี่นี่เลยใบกลมเม็ดแดงครับพี่ ด่างสวยๆแบบนี้จ้ะอมยิ้ม800จ้า แสงใดเล่าจะสวยเท่าแสงจันทร์นั้นแนวต้นนี้ครับพี่แสงจันทร์ฟูฟู 5.5 นิ้วครับพี่450ต้นที่1ต้นที่1ครับพี่นี่เลยแดงตัดเหลืองทองสว่างสว่าง450ต้นที่1แสงจันทร์ครับพี่อีกหนึ่งต้นสวยๆใบอ้วนตุ๊บเบลเลอร์เบลเลอร์ครับพี่4นิ้วทาบเลยแสงจันทร์450ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2หลอดใหม่มาแล้วนี่จะ450ต้นที่2แสงจันทร์ทองประกายมากครับพี่อยู่ด้านข้างกันนี้นี่เลยหน้าเขียวเหลืองส้มแดง550ต้นที่1ครับพี่ทองผกายมาศทองผกายมาศหน้าสวยๆต้นนี้ครับพี่ต้นที่1เนาะต้นที่1ทองผกายมาศ550ครับพี่อีกหนึ่งต้นนี่เลยใบใหม่แจ่มเจ๋วใบนี้ใบนี้ครับพี่550ต้นที่2ครับพี่ทองผกาย มาดทองประกายมาดครับพี่นี่เลยหน้าเข็มสวยเดี๋ยวนะผมยกหน่อยครับพี่เนาะบางทีมันแบบแสงมันลงแล้วมันแบบมันย้อนแสงเดี๋ยวเห็นความด่างไม่ชัดแบบนี้แบบนี้จะพี่550ต้นที่2ครับพี่ทองผกายมาศนะครับผมทองประกายมาศด้านข้างกันนี้ต้นนี้จ้ะศิราหุ้มทองครับพี่แผงศิราหน้าแผง200ต้นนี้ครับพี่ สวย สวยสวยสวยครับพี่หลายสีมากดูนี่เลย ด่างนายแป้นนอกเหมือนกัน200สวยๆศิราหุ้มทองแผลงต้นนี้จะพี่ใหญ่เด้อใหญ่เด้อมีไม้ เมล็ดครับพี่ไม้เมล็ดไม้เมล็ดนี่เลยมีมาแบ่งเขาเพราะส่วนมากนี่คือปลูกนานแล้วแล้วก็มีหน่อมาให้แล้วแบบนี้ครับพี่ให้ดูหน่อนู้นนะพี่สวยไหมสวยไหมสวยเนาะมีหน่อแล้วเรียบร้อยครับพี่ อ่ะไม้เมล็ดครับพี่เด็ดเด็ด500ต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งนี่เลยไม้เมล็ดนะพี่ไม่ใช่ลูกไม้นะคำว่าลูกไม้นี่คือเป็นไม้ผ่ามาจากไม้เมล็ดทีแต่นี่คือไม้เมล็ดนี่คือเป็นออกมาจากฝักครับพี่แล้วก็มาเพาะมาเลี้ยงโอ้โหนานกว่าจะได้สวยๆแบบนี้แต่ละต้นนะพี่เนาะทิ้งก็เยอะสวยก็น้อยอ่ะ500ต้นที่หนึ่งครับพี่ไม้เมล็ดผมยกให้เลยให้อยากให้ดูไซส์นี่ให้ดูความใหญ่ให้ดูความใหญ่ว่าไซส์นี้เลยครับพี่ใหญ่ๆสวยๆพร้อมหน่อแบบนี้แบบนี้จะ500ต้นที่หนึ่งนะพี่ต้นที่หนึ่งนะต้นนี้นะแล้วก็ด้านข้างกันนี้ไม้เมล็ดเช่นกันครับพี่500ต้นที่สองครับพี่สวยไหมสวยเนาะถือนะเพราะว่าเป็นไม้ฝักเดียวกันครับพี่ฝักเดียวกันนี่เลยฝักเดียวกันแม่เดียวกันไม้เมล็ด500ครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองสวยๆจัดไปครับผมแล้วก็ด้านข้างนี้เลยอันนี้คือ ไม้เมล็ด500ต้นที่3ครับพี่มีดอกแล้วแล้วก็มีหน่อไม่พอมีดอกด้วยอันนี้ดอกครับพี่ดอก แล้วก็ด้านล่างนู้นนู้นหน่อนู้นหน่อนู้นหน่อเนอะเลย ยังสวย ยังแจ่มอ่ะ500ต้นที่3ครับพี่ไม้เมล็ดไม้เมล็ดจ้า ต้นนี้ม่านเศรษฐีครับพี่ม่านเศรษฐีนี่ระด่างชมพูนะจ๊ะนะจ๊ะ100ครับพี่100ม่านเศรษฐีพรหมพิมานด้านข้างกันนี่ครับพี่อันนี้มี2ต้น2ต้นใน1กระถางนะพี่นะสำหรับพรหมพิมานเนาะ100ครับพี่100ด้านบนเลกาซี่นี่เลยสวยขยี้ใจครับพี่เขียวแดงสว่างสว่าง100 100ครับพี่เลกาซี่ครับพี่ร้อยเดียวจ้ะแล้วก็ด้านข้างกันนี้มีอ่ะบับเบิ้ลบีแต่บับเบิ้ลบีกันแล้วกันเนาะนี่เลยบับเบิ้ลบีครับพี่ต้นนี้100 100ครับพี่บับเบิ้ลบีส่วนต้นนี้เทวา อภิรักษ์ครับพี่100เช่นกันจ้ะพี่ด่างเหลืองแจ่มแจ่มเทวา อภิรักษ์ครับผมมีมณีล้อมเพชรต้นนี้สวยไหมสวยนะพี่นี่ผมยกให้ดูเลยมณีล้อมเพชรให้100ต้นนี้ครับพี่เอาไป100ครับพี่มณีล้อมเพชรด่างสวยสวยจ้ะร้อยเดียวเดี๋ยวมีเจอม่านเศรษฐีสวยหนึ่งต้นแล้วอ่ะนี่ต้นนี้ครับพี่ม่านเศรษฐี100ครับพี่100ต้นที่2ต้นที่2แล้วก็ม่านเศรษฐีครับพี่100ต้นที่3นี่เลย ยิ่งเจอต้นนั้นยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นนะพี่อ่ะม่านเศรษฐีครับพี่100ต้นที่3จ้ะส่วนต้นนี้ ปื๊ดครับพี่ แต่ทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่นี่เลย อันนี้คือฟอร์มใหญ่นะพี่เนาะหน้าเขาจะเริ่มกัดแบบออกสว่างขึ้นสว่างขึ้นสำหรับทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่สวยๆตอนนี้เขา300ครับพี่300ทศกัณฐ์หน้าทองสวยจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดยาออกยังยูเทิร์นรถกลับมาบอกว่าสวยจัดแถมโอเคทศกัณฐ์หน้าทอง300ต้นนี้จ้ะแล้วก็ดาราลายไฟ100ครับพี่ต้นนี้นะดาราครับพี่ดาราลายไฟ100เดียวจ้า